อันยอง วันนี้แนนจะมาสอนทำวิดีโออวยพรวันเกิดด้วยมือถือกับแอป Canva กันนะคะ แอป Canva สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็คลิกไปที่วิดีโอมือถือค่ะ จากนั้นเราก็เลือกแบบที่เราต้องการจะทำได้เลยนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราคลิกตรงนี้แล้วกดแทนที่นะคะ เลือกคลิปวิดีโอมาใส่ได้เลยค่ะ พอเราคลิกเลือกคลิปวิดีโอมาใส่ได้แล้วนะคะ เราก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะ คลิปเขาก็จะมาโชว์ในนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนตัวหนังสือตรงนี้ได้เลยนะคะแนนก็จะใส่เป็น Happy Birthday นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นคลิปวันเกิดเนาะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน คือเราสามารถตกแต่งได้แบบสวยมากๆเลย โดยตัวหนังสือตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้นะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ลบออกไปนะคะ เราก็เพิ่มเป็นคัดลอก แบบที่เหมือนกับอันแรกมา1อันนะคะ เพื่อที่เราจะใส่วิดีโออีกอันหนึ่งนะคะ ชื่อน้องตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกลากลงมาก็ได้ คือเก๋มากๆเลย ตัวหนังสือฟอนต์อะไรเราใส่ได้หมดนะคะทุกคน คือแอป Canva เนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะ ถ้าทุกคนได้ลองเข้าไปอ่ะ ซึ่งมันเหมาะมากเลยกับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆอะค่ะ แนนก็จะเลือกคลิปมาอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้คลิปมันยาวกว่าอันแรกนะคะ เพราะว่าอันแรกคลิปมันสั้นเกินไป เราก็จะเพิ่มคลิปตรงนี้เข้าไปนะคะ พอเพิ่มแล้วตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับขยายได้ด้วยนะคะทุกคน ปรับขยายคลิปว่าจะให้เขาอยู่ปริมาณตรงไหนเท่าไหร่นะคะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน คือถ้าเราจะไม่ชอบนะคะ เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ บวกสีม่วงๆตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดได้เลย มันจะมีสติกเกอร์หรือว่าแบบให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ลองกดเข้าไปเล่นดูนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็ลองกดเล่นดูค่ะ สังเกตไหมคะว่าเพลงมันจะไม่มีนะคะ ไอ้ช่วงคลิปข้างหลังอะค่ะ เราสามารถเพิ่มเพลงเข้าไปได้ด้วยนะคะ ลองเล่นอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวหนังสือมันจะดึงดิ้งดึงดิ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ชอบคลิปตรงท้ายนี้ค่ะ เราสามารถลบได้เลยนะคะ โดยการเลื่อนลูกศรมาทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะได้คลิปที่เราไม่ชอบ เราก็จะได้คลิปที่เราไม่ชอบออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เพลงกันนะคะ เพลงตรงนี้นะคะ คือตอนที่แนนสมัคร คือแนนสมัครแบบโปรไว้ค่ะ เพื่อมันจะไม่ได้แบบให้เลือกเยอะมากๆเลย ซึ่งใคร ถ้าไม่สมัครโปรก็ได้นะคะ เขาก็จะมีแบบฟรีให้อยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็ลบไปเลยนะคะ แล้วเราก็เลือก ลากเพลงอะค่ะ ถอยหลังมา แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ลบ เราจะให้เขาเหลือเพลงแค่อันเดียวนะคะ แต่ลองเล่นดูนะคะ นี่ได้แล้ว จากนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถกดบันทึกตรงลูกศรด้านบนขวามือด้านบนได้เลยค่ะ ที่รูปเป็นชี้ขึ้นนะคะ เพราะมาก เราก็ได้คลิปแล้วนะคะ แล้วกดบันทึกนะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ คลิปของเราก็จะไปอยู่ในอัลบั้มนะคะ อัลบั้มรูปของเรา เราสามารถไปกดได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาไปอวยพรวันเกิดเพื่อนๆ หรือใครๆก็ได้นะ ในระหว่างรอสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปวิดีโอที่แนนสอนตัดต่อใน KineMaster เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ จะมีวิธีการตัดต่อ เยอะมากๆเลยค่ะ แนนแนะนำไว้ให้แล้วนะ มันจะช้าหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ